สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ แม่นี่หยังบัดนี้คือหงายเจอเบิบเจ็บเบียบอยู่แท้ เออเฮ็ดอีหยัง โอ้ออกคักออกแน่เนาะอืม อืม หงายเจอเบิบเจ็บเบียบอยู่เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิง อืม ใบไม้ล้นเบิดแล้วอืม ป้ายเห็ดพี่น้องจ้า มีแต่เห็ดมีแต่เห็ดบัดนี้เห็ดเพิงแดงพี่น้องจ้าหุ่น เห็ดเพิงแดง เต็มอยู่พุ่นเห็ดเพิงแดงพุ่นออก ป้าดที่ถูกป้าเห็ดเพิงแดงมึงเนี่ย <laughs> นี่น้องเห็นบ่ เอ๊ะดอกนุ่มๆนะ น้องเอ้ยข้างใน สองดอกนี่ไหม นี่แม่โป้เพิ่น โอ้เปียเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดเพิงแดงค่ะเห็ดเพิงแดง นะมากับพ่อใหญ่พี่น้อง ออกจากป่าเห็ดดำพี่น้องเห็ดดำหลายหลายเห็ดจอยเราเอาบ่เบิด มันเอาบ่เบิดดอกพี่น้องคันบ่กระสอบมาใส่น่ะ เออ พี่เห็นบ่ เห็ดเพิงแดง พากันมาออกกำลังกาย มาย่างหำเห็ดเพิงบ่เนี่ย เห็ดเพิงสไตล์พีนเห็ดเพิงหวานว่ามันสิมีอีกบ่เนาะ มันหนาวแล้วนะมันจะออกบ่นะ ไอ้จอยกับพามากันมาย่าง มาจอดไว้พักไงน่ะมาย่างพี่น้อง ย่างหาหาเห็ดไปน้ำละ อืม อืม พวกเอาพวกเอาไปย่างนะคะเนาะ ออกมาย่าง เพราะว่าเขามาแล้วก็มาหาเห็ด การบ้านนะหาการบ้านส่งเพิ่นพี่น้อง หาการบ้านส่งเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เมืองดอกนี่บัดนี้พี่น้อง เอาได้บ่นี่ โอ้ขึ้นล่าต้น เอาบ่ได้พี่น้องดอกนุ่มๆด้วยแต่ว่าขึ้นล่ามันหนาวเนาะอืม เออ เออชิมเมน เอาเด้อพี่น้องเด้อ ดอกบักงามแต่ว่าขึ้นล่า อืม คันว่ามีคนมาเก็บพี่น้อง สิเป็นแบบนี้ละสิเป็นแบบนี้ละคันว่ามีคนมา อืม พี่น้อง ป้าเฮ็ดนาแลเห็นบ่ เฮ็ดนาแลนาซ้ำมึงนะ เตรียมอยู่พี่น้องจ้า เห็นบ่นี่ มีแต่งามงามเลย เห็ดพึ่งแดงเห็ดพึ่งแดง กับเห็ดหน้าแร่ เห็ดหน้าแร่พี่น้องนี่ เห็นบ่ เห็ดหน้าแร่บ้านเฮาล่ะ กินได้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย นี่ดอกหนึ่ง เออมันเฒ่าแล้วเนาะเนาะให้มึงซื้อ บ้านเฮาว่าเอิ้นเห็ดนาแลนาซ้ำ อืม นี่ก็เห็ดเผึ่งแดงเลย ออกคัก เห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งแดง กินได้แต่คนเขาก็ เอาพ่อแล้วนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเพิ่นก็เอาพ่อแล้วนะเอาเห็ดพ่อแล้ว มีแต่ข่อยแต่ว่าพ่อผู้เดียวอืม ข่อยนี่มาตลอด อืม ข่อยมากข่อยก็มาหาเห็ดคลิปข่อยดอกพี่น้องเอ้ย วันข่อยมาหาเอาเห็ดดอก <laughs> หันงามๆข่อยก็เอาอยู่ละเอาไปฝากหมู่ เออ หันบ่งามข่อยก็บ่เอาดอก เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง นี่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 มันแซ่บ นี่ละพี่น้องนี่เห็ดอันนี้ละมันแซ่บนี่แบบนี้ละ นี่ยายจ้อยเอาแบบนี้ละนี่เป็นหนึ่งแซ่บแซ่บ ใส่มีอีกบ่ เออนี่นี่นี่ นี่เห็ดหน้าแหล่แบบนี้พี่น้อง นี่ ปาดแกนขูรูเลยพี่น้องแกนขูรูแกนขูรู เอาเจ้าของปลาออกกัน แกนคูรูเลยค่ะแกนคูรูเลย เห็นบ่ แข็งแข็งพี่น้องเอ้ย โอ้ย แข็งกักแข็งเนี่ยแท้ ไอ้จ้อยเย็กออกกับโบอยากออก อุ้ย เนี่ย แกนคักพี่น้องนี่ กินได้เด้อค่ะเด้อเอาไปหนึ่งนี่หวานหวาน ไอ้จ้อยเอาเด้อพี่น้องเด้อเห็ดเอาเห็ดอันนี้ อืม นี่ดอกนึง นี่ละเห็ดอันนี้ละยายจ้อยเห็ดน้ำยาขนมเส้น นี่ละแบบนี้ละปาดตัว ปื้ยแต่ว่าบ่เอาคนดอกนี่เฒ่าแล้วเอาคนไว้ซะ เอานุ่มๆเอาอยู่อันนี้บ่เอาเด้อพี่น้องเฒ่าแล้ว เห็ดอีหยังล่ะ โอ้เห็ดอีหยังบุเออ เออ คักเนาะคักเนาะเห็ดอีหยังบุ ตัวปักไงไอ้จอยพามาเมืองดอกนี่ <laughs> ไอ้จอยบอกว่าไงว่าดอกนี่ว่าเมืองว่าเมือง เล่าว่าเห็นบ่สั่นว่าเล่าว่า นี่
Der soll noch gut sein.
นี่ เอาท้ายข่อยกันนะบัด ข่อยที่เก็บ อื้อหือ อื้อหืออื้อหือ ดอกเดียวงามๆนี่ละ หน้าหนาวเด้อพี่น้องเด้อปกติเราเพิ่นสิบ่นั่นเด้อ พุ่น เฮ้ย งามบักคักพุ่นต้น เพิ่นหนาวแล้ว เอ้ยยังงามอยู่เด้อเห็นบ่ สุดยอดสุดยอด อืม เห็ดเพิงแดงไหม ว่ามีผู้กินเพิ่นแล้วนี่เพิ่นออกเนาะเพิ่นเฒ่าเนาะพี่น้อง นี่ อุ้ยคักคักอืม อืม มันเป็นยังยังใส่ตะเห็ด <laughs> เห็ดขาวๆเห็นไหมพี่น้อง เออไปเขาไปดอกยางไปมึงยัง ยางไปหารถไปหามึงเมโลเน่ป้าหมดบืดว่าอยาก เออ พี่น้องเห็ด เห็ดล้วนๆมีแต่เห็ดค่ะมีแต่เห็ด ใส่ โอ้เอาเจ้าท้ายเจ้าท้ายรูปกับเห็ดกันน่ะ เจ้าท้ายรูปไหม เอ้ย ย่างหนีให้หนังบ่ได้ ป้าดติตัว พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ตะโปดเพิ่นนี่ดอกหนึ่ง อันพี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เออ ตะโปดเพิ่น อันพี่ก็แม่นเห็ดขาวบัดนี่ ขาวเต็มฟ้าอยู่บัดนี้พี่น้อง ปาดที่โถ สร้างมาแมนบ้านเฮาแท้เฮ็ดจังสี่ไหม อืม ไปเกิดอยู่บ้านเฮาในเปียงมั้งเนี่ย มาคักมาแหน่แท้ พี่น้องเอ้ยสะอื่นสะอ่อน